สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูศรีอีกเช่นเคยนะคะวิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ สาระบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กๆเตรียมให้พร้อมเลยนะคะ เรื่องบ้านแสนสุขโดยคุณครู SIRAPORN นะคะ คุณครูมีนิทานสนุกๆนะคะเรื่องลูกหมูสามตัว
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่กับแม่หมูในบ้านหลังเล็ก
เราไปฟังกันเลยนะคะ
ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องออกจากบ้านไปและเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง แม่หมูจึงเรียกลูกหมูทั้งสามตัวมาใกล้ๆ ลูกๆที่รัก ได้เวลาที่พวกหนูจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว จงไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะนะ แต่อย่าลืมล่ะ ไม่ว่าพวกหนูจะทำอะไร จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ดีที่สุดในการอยู่รอด ทั้งรู้สึกเศร้าน้อยๆ และตื่นเต้นหน่อยๆ ลูกหมูสามตัวก็บอกลาแม่หมู และออกเดินทาง หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง พวกเขาเจอพื้นที่ ที่ที่เขาสามารถสร้างบ้านอยู่ได้ ลูกหมูตัวสุดท้องมุ่งมั่นที่จะสร้างบ้านด้วยฟางให้ได้ เขาคิดว่านี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดสำหรับการสร้างบ้าน เขาจะได้มีเวลาเหลือมากมายไปเล่นสนุก เจ้าตัวเล็กสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยในวันเดียว เขาตะโกนหาลูกหมูตัวอื่นๆ
นี่ทุกคน ฉันเสร็จแล้วนะ
ลูกหมูตัวโตจึงมาดูบ้าน
โอเค แต่บ้านหลังนี้มันไม่มั่นคงเอาซะเลย นายจะป้องกันตัวเองจากหมาป่ายังไงล่ะ
ลูกหมูตัวสุดท้องไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดของพี่ชาย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ได้ อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ลูกหมูตัวกลางตัดสินใจสร้างบ้านจากไม้ เขาเก็บกิ่งไม้มาจากในป่าเพื่อสร้างบ้านไม้หลังเล็กๆ บ้านเขาใช้เวลาสร้างทั้งหมดสามวัน บ้านหลังนี้ดูมั่นคงมากกว่าบ้านที่ทำจากฟางนิดหน่อย ลูกหมูตัวโตเดินมาหาเขา
น้องชายที่รัก นายทำได้ดีมาก แต่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยนะ บ้านหลังนี้จะป้องกันเจ้าจากหมาป่าได้เหรอ
ลูกหมูตัวกลางตอบ
ไม่ต้องห่วง บ้านนี้ปลอดภัยมาก โอเค อย่าหาว่าไม่เตือนก็แล้วกัน
ในระหว่างที่ลูกหมูสองตัวกำลังมีความสุขอยู่ในบ้านหลังใหม่ ลูกหมูตัวโตก็ทำงานตลอดเวลา เพราะเขาสร้างบ้านจากอิฐและหิน ลูกหมูตัวอื่นคิดว่าความพยายามของเขานั้นไร้ประโยชน์ พวกเขาจึงเล่นสนุกฆ่าเวลาไปวันๆ
นายจะทำให้ยุ่งอย่างนี้ทำไม ในเมื่อนายสามารถทำเสร็จเร็วแบบเราได้ จะกลัวอะไรขนาดนั้น
ลูกหมูตัวโตไม่ใส่ใจคำพูดเหล่านั้น เขาทำงานเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ และสร้างบ้านที่ทำจากอิฐและหินได้สำเร็จ วันต่อมา หมาป่าผู้หิวโหยก็เข้ามาใกล้ๆบ้านพวกเขา ก่อนอื่นเขามายืนหน้าบ้านที่ทำจากฟาง ลูกหมูตัวสุดท้องกำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านฟางของตัวเอง หมาป่าเคาะประตูเรียก
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำรามและเป่าบ้านกระจุย แกทำอะไรฉันไม่ได้ บ้านฉันแข็งแรงพอ
หมาป่าจึงขู่คำรามและพ่นลมใส่บ้าน แต่ลูกหมูตัวน้อยก็หนีไปได้ด้วยความยากลำบาก และเขาวิ่งไปยังบ้านพี่ชายที่ทำมาจากกิ่งไม้ เขาเคาะประตู เมื่อลูกหมูตัวกลางเปิดประตู ลูกหมูตัวสุดท้องก็ถลาเข้าไปข้างใน
เร็วเข้า ปิดประตู เดี๋ยวหมาป่าเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วงหรอก มันทำอะไรในนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
สักพักหนึ่ง หมาป่าก็มาที่บ้านไม้ของลูกหมูตัวที่สอง และตะโกนเข้าไปข้างใน
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย แกพังบ้านฉันไม่ได้หรอก
หมาป่าจึงขู่คำรามและพังบ้านกระจุย ลูกหมูทั้งสองวิ่งไปที่บ้านของหมูตัวที่สาม โดยที่แทบจะหนีจากหมาป่าไม่รอด
พี่ครับ หมาป่ากำลังมาทางนี้ เราจะทำยังไงดี
หมูตัวโตตอบด้วยความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วง หมาป่าเข้ามาไม่ได้หรอก
สักพักหนึ่ง หมาป่าผู้หิวโหยก็มาถึงบ้านหมูตัวที่สามที่ทำมาจากอิฐและหิน และตะโกนใส่ลูกหมูทั้งสามตัว
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไม่อย่างนั้น ฉันจะขู่คำราม และเป่าบ้านกระจุย อย่าคิดแม้แต่จะลอง เจ้าหมาป่าวายร้าย แกเข้ามาไม่ได้หรอก
หมาป่าโกรธมาก เขาคำรามใส่บ้าน แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เขาทำลายบ้านหลังนี้ไม่ได้ เขาพยายามแล้วพยายามอีก แต่ก็ไม่สามารถขยับอิฐได้สักก้อนเดียว จนในที่สุด ด้วยความเหนื่อยล้า หมาป่าตัดสินใจลองอีกวิธีหนึ่ง เขาเห็นปล่องไฟบนหลังคา และเริ่มปีนขึ้น เมื่อรู้ว่าเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นหลังคาและจะลงมาทางปล่องไฟ ลูกหมูรีบจุดไฟในเตาผิง ใต้ปล่องไฟ และวางถังน้ำใบใหญ่ไว้บนไม้ หมาป่าปีนขึ้นปล่องไฟและรีบโยนตัวลงมา เขาตกลงไปในถังน้ำเดือดทันที
อ้าช่วยด้วย ฉันโดนเผา ช่วยฉันที อ้าช่วยด้วย
เมื่อปลอดภัยจากหมาป่าในที่สุด ลูกหมูก็กอดกันอย่างมีความสุข ลูกหมูสามตัวไปที่บ้านแม่หมูในวันต่อมาเพื่อเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกหมูตัวเล็กมาใกล้ๆแม่
แม่พูดถูก ไม่ว่าเราจะทำอะไรในโลกนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งใดจริงๆ มันก็จะสำเร็จ
หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสองตัวก็ไม่เคยขี้เกียจอีกเลย พวกเขาทำงานหนักเหมือนพี่ของเขา และใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เป็นยังไงบ้างคะนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวนะคะ บ้านมีหลายอย่างหลายประเภทนะคะ บ้านลูกหมูสามตัวมีแบบไหนบ้างคะ มีหนึ่งบ้านฟาง สอง บ้านไม้ และสามบ้านที่ทำจากอิฐนะคะ เราไปดูส่วนประกอบของบ้านกัน
ส่วนแรกนะคะนั่นก็คือส่วนที่เป็นตัวของบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยผนังบ้านแล้วก็เสาบ้านนะคะ รวมทั้งมีพื้นที่ของบ้านด้วยค่ะ ผนังบ้านจะช่วยป้องกันอันตรายไม่ให้มีสัตว์ หรือสิ่งที่เป็นอันตรายเข้ามาทำร้ายเรานั่นเองค่ะ ส่วนต่อไปนั่นก็คือหลังคาบ้านค่ะ หลังคาบ้านจะช่วยในการกันแดดกันฝน มีรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป และมีสีวัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนต่อไปนะคะนั่นก็คือประตูค่ะ ประตูเนี่ยก็จะมีไว้ใช้สำหรับการเข้าออกจากบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือหน้าต่างนั่นเองค่ะ จะมีหน้าที่นะคะคอยรับแสงแดด และทำให้อากาศถ่ายเทนั่นเองค่ะ และส่วนประกอบที่สำคัญทั้งหมดนี้ ควรมีลักษณะที่แข็งแรงคงทน และสามารถทำให้บ้านของเรานะคะ ใช้งานได้หลาย ๆ ปีเลยล่ะค่ะ
ค่ะเมื่อเรารู้ส่วนประกอบของบ้านไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปรู้ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีห้องอะไรบ้างนะคะ
ภายในบ้านนะคะจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องนอน bedroom ห้องนอนนะคะก็จะส่วนใหญ่ใช้ในการนอนในเวลากลางคืน หรืออาจจะใช้พักผ่อนในเวลากลางวันก็ได้ค่ะ จะประกอบไปด้วยเตียงนอน หรืออาจจะมีที่นอนเฉยๆก็ได้ค่ะ บางบ้านนะคะก็อาจจะเป็นห้องนอนเพียงห้องเดียวโดยจะนอนรวมกัน หรือบางบ้านก็อาจจะเป็น แบ่งแยกเป็นห้องนอนคุณพ่อ คุณแม่ และห้องนอนของเด็กๆนั่นเองค่ะ สอง ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับสุขลักษณะส่วนบุคคลค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการอาบน้ำหรือว่าทำธุระส่วนตัวต่างๆนะคะ ในห้องน้ำนะคะก็จะประกอบไปด้วยชักโครก อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า หรือบางบ้านก็อาจจะมีฝักบัวด้วยค่ะ สาม ห้องนั่งเล่นค่ะ living room ห้องนั่งเล่นนะคะก็จะเป็นห้องที่ใช้สำหรับการนั่งเล่น พักผ่อน ดูทีวี หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และยังมีไว้สำหรับการรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนบ้านเราด้วยค่ะ จะประกอบไปด้วยโซฟา เก้าอี้ โทรทัศน์ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ สี่ ห้องครัว kitchen ห้องครัวนะคะก็จะเป็นห้องที่สำหรับเอาไว้ประกอบอาหารต่างๆค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ เช่น จาน ชาม หม้อ กระทะ เตาอบ ตู้เย็น เป็นต้นค่ะ ห้า ห้องรับประทานอาหาร dining room สำหรับห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีไว้สำหรับไว้รับประทานอาหารค่ะ โดยอาจจะไม่ได้มีด้วยกันทุกบ้านนะคะ บางบ้านก็อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ หก สวน garden สวนนะคะก็จะอยู่บริเวณนอกบ้านค่ะ ถ้าบ้านไหนมีพื้นที่ที่เยอะๆนะคะ ก็อาจจะมีสวนหน้าบ้าน สวนหลังบ้านก็ได้ค่ะ แต่ละบ้านนะคะก็จะมีหรือไม่มีก็ได้
ค่ะ เราเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของบ้านไปแล้วนะคะ เรียนรู้ห้องต่างๆ ประโยชน์ของห้องต่างๆนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เปิดไปที่หน้าห้าค่ะค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าหน้าแปดนะคะ บ้านสะอาดและน่าอยู่อย่างไร ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ เราไปดูห้องนอนค่ะ ห้องนอนถ้าอยากให้สะอาดก็ต้องปัดกวาดเช็ดถูทุกวันเลยนะคะ จะไม่ให้มีฝุ่นในห้องนอนนะคะ มันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เด็กๆ คุณแม่ก็จะทำความสะอาดให้เด็กๆก็สามารถช่วยได้นะคะ ต่อไปไปดูที่โต๊ะค่ะ โต๊ะทำงานของคุณแม่นะคะ ก็ต้องปัดกวาดเช็ดทุกวันนะคะ ไม่ให้ฝุ่นเกาะ ต่อไปต้นไม้หรือบ้านใครมีสวนหย่อมที่บ้านนะคะ ก็ต้องรดน้ำนะคะ ถ้าไม่รดน้ำต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉานะคะ ไม่สวยงามนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องบ้านนะคะเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เรื่องบ้านมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ และเด็กๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ ปัดกวาดเช็ดถูบ้านได้นะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ เราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆสวัสดีค่ะ